สวัสดีตอนเช้าๆนะครับผมเดี๋ยวอาจารย์สุขจะ พามารับชม มุมสูงของบรรยากาศ ตอนเช้าๆนะครับผมทุกท่าน นะครับ อยู่ชั้น บนเนาะดาดฟ้า นะครับ ตึกมีแต่ตึกสูงสูงอลังการนะครับผม อลังการมากเลยสวยงามนะครับ บรรยากาศพายุเข้าครับฝน เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแดดนะครับผม เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดนะครับ เนี่ยครับผม โอ้สวยงามมากเลยมุมนี้นะครับ สุดยอดเลยนะครับ ครับ โอ้โหตึก ตึกนี้ทำใหม่นะครับผมเนี่ย ที่ทำใหม่ที่ใหม่ที่หลังเมื่อกี้สวยมากเลย โอ้โห สวยงามอลังการนะครับผม เนาะ เดี๋ยวอาจารย์สุดจะ ถ่ายให้รับชมรีวิว ครับ มุมสูง เสียวๆหน่อยครับผมแต่ เราเดินห่างๆหน่อยเนาะ ห่างๆโอ้ นี่ นี่นะครับกรุงเทพมหานครที่เขาว่า เมือง เมืองที่ มีความสวยงามเนาะเป็นประเทศที่มีความสวยงามนะครับผม สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ จะนี่เนาะ พามารีวิวให้รับชมนะครับ ความสวย นะครับ เออ พาพี่ พี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะ สำหรับใครที่ วันนี้ก็เป็นวัน ของการทำงานของใครหลายๆคนเนาะ ครับมุมฝั่งนี้ มอง ตึกใบหยกแลดูสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับมุมนี้ ดูครับตึกอาคารบ้านช่อง สวยงามนะครับผมทุกท่าน คือบรรยากาศพร้อมๆกับจารย์สุขอีสานไทโส้นะครับผมเนาะบรรยากาศในเมืองกับในชนบทเนาะเรารีวิว เปรียบเทียบกันนะครับผมในเมืองก็อีกอย่างนะครับผม เจริญรุ่งเรืองนะครับผมมีตึกปูนตึกอะไรสูง เยอะแยะเนาะ นะครับ อ่ะโอเคครับผม ก็ขอรีวิวเพียงเท่านี้เนาะครับผมสวัสดีครับ